21 เมนูผักชะลอไตเสื่อม ชะลอฟอกไต ฟังโปรบีเลยค่ะ เมนูแรกก็คือผัดน้ำปลาเลย ง่ายๆ คือเราหั่นเป็นชิ้นนะ แล้วก็ไปต้มก่อนนะ แล้วก็ค่อยเทน้ำทิ้งแล้วค่อยเอามาผัดก็ได้ เมนูที่2ก็คือการต้มกะหล่ำปลีธรรมดานี่แหละค่ะ มันทำให้เปื่อยนะ ทำให้น้ำซุปหวานนะคะ อันนี้ต้มเปื่อยๆ แล้วก็เหยาะซีอิ๊วนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่ง มาถึงเมนูย่าง เราก็มีกะหล่ำปลีใช่ไหมเป็นหัวเนี่ยแล้วเราก็หั่นเป็นแผ่นๆเหมือนขนมปังอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็เอาไปปิ้งไปย่าง มันก็จะแบบเกรียมๆแล้วก็กรอบๆหน่อย คุณก็อาจจะมาโรยพริกไทยโรยเกลือเล็กๆ เมนูที่4นะคะ ก็คือเป็นโคสลอว์ เป็นคล้ายๆสลัดนะคะ เมนูที่5ก็คือผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาวนี่ก็เอามาต้ม พอต้มเสร็จนะ เราก็เอาผักสุกนั้นนะมาวางที่จานนะ แล้วก็ราดน้ำมันมะกอก เอาผักกาดขาวเนี่ยมาผัดกับข้าวผัดไข่ขาวก็ได้ เมนูที่7นะคะ ก็จะเป็นการผัดน้ำมันรำข้าวแล้วก็โรยกระเทียมเจียว โอ้ยพูดแล้วก็หอมอร่อยขึ้นมาเลยนะคะ สลัดนะคะ สลัดนี่ก็ผักกาดขาวหรือผักสลัดเนี่ยหรือผักกาดแก้วอะไรเนี่ยนะคะ ก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วเราก็มาราดน้ำมันมะกอกนะคะ โรยพริกไทยบีบมะนาว เมนูที่9นี่คือต้มแล้วก็เอาไปย่างให้มันสุกนิดๆ แล้วเราก็มาโรยพริกไทย มาถึงเมนูที่10กับ11นะคะ แน่นอนว่าเราทานผัดบวบกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ อันนี้เราก็มาทำให้ผู้ป่วยโรคไตทานได้เช่นเดียวกันนะ ผัดบวบเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะเอามา ผัดกับอกไก่นะ ต้องเป็นอกไก่นะ หรือว่าเนื้อกุ้ง แต่ปริมาณที่จะทานโปรตีนในแต่ละมื้อเนี่ยจะต้องมีการคำนวณนะมาถึงเมนูที่12 เมนูที่13 นี่ก็เกี่ยวกับแกงค่ะ ก็จะมีแกงเลียงนะคะ หรือแกงส้มหรือต้มยำก็ตามนะคะ เตือนอีกทีนะคะ เรื่องการทำต้มเนี่ยนะ คือต้มกระดูกต้มอะไรทั้งหลายเนี่ยใส่ก้อนซุปอะไรไม่ได้เลยนะ ต้องเป็นผักนะคะ น้ำสต๊อกนี่ทำจากผักนะ ก็ตำน้ำพริกแกงเอง แล้วก็ใส่ ผักนะคะ ใส่เนี่ยบวบเหลี่ยมของเรานะคะ แล้วก็จะใส่เนื้อปลาหรือจะใส่เนื้อกุ้ง แล้วก็ปรุงรสเนี่ยก็คือได้ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชาอย่างนี้นะคะ เมนูที่14 ก็เลยเป็นการทานฟักเขียวผัดไข่ขาวนะคะ ใส่อกไก่สับ เมนูที่ 15 ก็จะเป็นพวกแกงและแกงที่จะใส่ฟักเขียวนี่ก็จะได้ทั้งแกงส้ม แกงเผ็ด แกงป่าได้สารพัดเลยนะคะ ต้มจืดค่ะต้มจืดนี่ก็ใส่วุ้นเส้นได้นะ ใส่อกไก่ได้ ใส่ผักชี ทำเมนูที่ 17 ค่ะ ก็เป็นแกงส้ม ถั่วฝักยาวใส่กุ้ง นี่มาถึงตำถั่วด้วย ก็คือเราทำรสจัดได้แค่เผ็ดกับเปรี้ยวค่ะ ถ้าเค็มกับหวานเนี่ยต้องน้อยๆเลยนะคะ เมนูที่ 19 ก็จะเป็นผักใส่ไข่นะคะ ผัดใส่ไข่ขาวอกไก่ใส่กุ้ง อันนี้ได้หมดเลยนะคะสำหรับถั่วฝักยาวเมนูที่ 20 นะคะ ผักย่าง ถั่วฝักยาวนี่มันก็สามารถที่จะเอาไปต้มแล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วก็เอามาย่างได้นะคะ ในกระทะนะคะ ใส่น้ำมัน รำข้าวหน่อยๆนะคะ แล้วก็โรยพริกไทย แล้วก็เมนูที่ 21 นะ ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวเนี่ย แล้วก็ใส่อกไก่นะ มีตัวช่วยสารอาหารรูปแบบเจลนะคะ อูมิกับฮาร์ท 2ตัวนี้นะ ที่จะช่วยบำรุงฟื้นฟูสุขภาพได้ สีเขียวเนี่ยนะ อูมิก็จะบำรุงตับไตนะ ฟื้นฟูไตสำหรับคนไตเสื่อมอยู่นะ แล้วก็สีเหลืองนี้ HRT เนี่ยนะคะ ช่วยลดความดันไขมันบำรุงหัวใจให้คุณนะคะ ถ้าเกิดใครคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรนะคะ หนังสือคู่มือนี้นะคะ ฟื้นฟูไตเนี่ย 45 เมนูอาหารคาวนะ 15 เมนูของหวานนะ แล้วก็ยังมี 5 เครื่องดื่มที่โรคไตทานได้ด้วย ถ้าใครสนใจนะ ก็สามารถแอด QR code นะ แอดไลน์โทรศัพท์อะไรได้ทั้งสิ้นนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้บีไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
You know who made it.